สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพูดกัน ในหัวข้อเรื่อง นาดินเหนียวกับนาดินทรายเนี่ย เราจะใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ยสูตรไหนดีครับ ซึ่งผมก็ได้เจอคำถามนี้มา แล้วก็ คิดว่า หลายๆคนโดยเฉพาะมือใหม่นะครับสงสัยนะครับในการใส่ปุ๋ยรับรวง อย่างเช่นนาดินเหนียวเราจะใส่สูตรอะไร หรือนาดินทรายเราจะใส่สูตรอะไร ก็ต้องขอบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าการใส่รับรวงหรือ ใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายนี่มันจะไม่เหมือนใส่ปุ๋ยรอบแรกครับ ก็คือต้องใส่ ที่มีตัวท้ายสูง ไม่ว่าดินเหนียวหรือดินทรายนะครับ ก็คือใส่เหมือนกันหมดครับ จะเน้นตัวท้ายสูง จะไม่มีสูตรที่แบบว่า ตามหลักวิชาการที่เขาบอกว่าถ้าเป็นนาดินทรายเนี่ย มันมีธาตุอาหารน้อย ก็ให้ใส่สูตร 16 8 8 หรือ 16 16 8 ที่มันมีตัวโพแทสเซียมด้วย เพื่อจะ ทำให้ดินทำให้ข้าวเนี่ยมันได้รับธาตุอาหารครบเพราะว่า เข้าใจกันว่าในดินทรายมันมีธาตุอาหารน้อยโดยเฉพาะโพแทสเซียม แล้วก็ยังเข้าใจว่า นาดินเหนียว ก็ตามหลักวิชาการก็ให้ใส่ 16 20 0 เพราะยังเข้าใจกันว่า ดินเหนียวมีโพแทสเซียมอยู่ ก็เลยให้ใส่สูตรนี้ แต่ตอนนี้มาถึงตอนรับรวงนี่ไม่มีเลือกครับ เลือกในทางเดียวคือต้องใส่ ตัวท้ายให้สูงนะครับ ตัวกลางนี่ไม่เน้นนะครับอันนี้ขอบอกไว้ก่อนตอนนี้ ก็คือตัวกลางนี่ไม่เน้นสูงแต่ว่ามีบ้างก็ดีครับอย่างเช่นสูตร 15 5 25 เนี่ย ก็ เหมาะสมครับหรือว่า28 20 ประมาณนี้ แต่ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ของการรับรวงเนี่ยมันต้องมีธาตุ อาหารตัวท้ายสูง จะไม่เลือกดินแล้วครับไม่ว่าดินไหน ถ้ามีตัวท้ายสูงยิ่งสูงยิ่งดีครับ แล้วก็ใส่ รับรวงใส่ก่อนข้าวตั้งท้องอย่างที่ผมทำคลิปไปแล้ว เพื่อข้าวเนี่ยได้รับ ธาตุอาหารแล้วก็สะสมธาตุอาหารสารอาหารเพื่อจะไปบำรุงเมล็ดเขา ให้ น้ำหนักดีมี สะสมแป้งทำให้แป้งในเมล็ดข้าวเนี่ยมัน สะสมได้ทำให้เมล็ดน้ำหนักเต็ม นะครับก็คือเข้าใจกันนะครับ มีเลือกอยู่ทางเดียวก็คือต้องใส่ตัวท้ายสูง เพราะว่ามันจะไม่เหมือนรอบแรกรอบสอง รอบแรกรอบสองนี่ก็ตามหลักวิชาการก็บอกไปเมื่อกี้นะครับ แต่ตามหลักวิชาการ จริงๆตามกรมการข้าว จะให้ใส่ 4600 ยูเรียนะครับ แต่ทีเนี้ย หลังๆมาเนี่ยมันจะเกิดโรค กับข้าวเยอะแล้วก็บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำตาม ส่วนมากก็จะเน้นไปทางที่ ความเป็นจริงเพราะว่าถ้าช่วง ติดดอกหรือ พวกตั้งท้องอะไรเงี้ย ก็ต้องเน้นอยู่แล้วตัวท้ายเพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยมันจะสะสมแป้งทำให้ เคลื่อนย้ายไปในลำต้น เป็นเสบียงอาหารทำให้เมล็ดทำให้พืชผลทางการผลิตนี่มัน มีปริมาณคุณภาพมีผลผลิตที่ใหญ่ ก็หลายๆชนิดเหมือนกันก็ไม่เฉพาะข้าว แต่กรมการข้าวให้ใส่ 460 แต่ทีเนี้ย มันมาเข้าคำถามในนี้ผมก็เลยบอกว่า ทุกวันนี้ก็มีใส่ตัวท้ายสูงนะครับ แล้วก็แต่ว่าก็ต้องเน้นตัวแรกเหมือนกัน เพราะเรายังจะไม่ทิ้งไนโตรเจนเพราะยังให้ใบเขาเขียวอยู่ ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากกันน้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ครับขอบคุณครับ